โอเคฮะ ขออนุญาตกราบสวัสดีค่ะที่ทุกท่านนะฮะอยู่กับช่อง NRONE กับ Forza Horizon ห้า ใน part ที่ เท่าไหร่วะ <laughs> กูเล่นมาสักพักกูเริ่มหลงเลยเนี่ย วันนี้มารีวิว car parts กับ Mazda สามสองสาม GTR ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง กันฮะ จัดไปเลย รถคันนี้ มันมีอะไรพิเศษหรือเปล่านี่ <laughs> พิเศษไม่พิเศษไม่รู้ ไอ้ลายเหี้ยนี่วิ่งมาก่อนตลอดเลยแม่งเอ้ย <laughs> ลายพิซซ่าฮัทไอ้เหี้ยแต่ลายแม่งเอ้ยโหลาย Mazda Speed เหรอ ใช่ไหมอุ้ยชื่อลายนี้ชื่อสวยอ่ะเชี่ยโดเลยอ่ะลายนี้ เดี๋ยวนะ อาร์ อี นี่มันลาย ไอ เซเว่น ฮัลโหลคันนี้มันมีชุดแต่ง อาร์ อี ด้วยเหรอ ไม่มีดิวิลายนี้สวยอะชอบอะอันนี้แล้วกันเพราะมันเป็นสีเขียว <laughs> ไม่เกี่ยวหุ้ยแต่แบบสีสวยจริง แต่ต้องหาล้อแม็กที่มันไอ้นี่ด้วย เออ แต่วันนี้ผมจะเอารถคันนี้ไปเล่นแรลลี่นี่หว่า เออว่ะ <laughs> บาสมาแล้วว่ะ ดูสิ โอ้โห เป็นเครื่องหกลิตรเองเหรอ ดี ดี เอช ซี เป็นเครื่องหกลิตร ไม่ใช่โรตารี่ว่ะ แต่แต่รู้สึกว่าถ้าเป็นรถมาสด้ามันแม่งเปลี่ยนเป็นเครื่องโรตารี่ได้ไอ้เหี้ย <laughs> จริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาล้อไปขับ อ่าไม่ใช่ขับสิ เอาล้อไปอัปเกรดดู นี่คือเครื่องเดิม สี่ลิตร เทอร์โบแรลลี่ สี่โรเตอร์ วี หก เสียงเสียงไอ้สี่โรไอ้สองจุดหกลิตรสี่โรเตอร์เนี่ยมันแม่งคือ เจ็ดแปดเจ็ด บี ชัดๆอ่ะแต่ใส่รถแม่งแรงขึ้นเยอะเลยนะ วี หก Twin Turbo อ่าเดิมก่อนก็ได้ เอ้ยเดี๋ยวเนื่องจากว่ารถคันนี้มาขับสี่แล้วด้วยนี่หว่า กลับไป โอ้ เอ่อโอเค อันนี้ก็ได้ ติดก็ได้ อ่ะติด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 อ๋อสปอยเลอร์เฮ้ยใส่ไปแล้วกัน เก๋ดี นี่ใส่ไปได้ปะกระโปรงฮูดเหรอเอ้ยใส่ไปใส่ไป ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ ก็ดีละเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็ใส่ไปแล้วกัน เพื่อส stamina ที่ดีในอนาคตไม่ใช่ละ เออ เออว่ะคันนี้จะแต่งล้ออะไรดีวะ เชี่ยอันนี้ก็สวยนะ แบบเป็นเส้นขอบๆอ่ะ ไอ้เฮีย ที อี สามเจ็ด กูเก่าแล้วเชียว เอ้ยตายเหอะแต่อะไร แต่อะไรมันก็สวยๆนะเยอะด้วย เล็งๆอันเนี้ยเอาอันนี้แล้วกัน ขนาดนี้พอล้อ วันนี้จะเอารถคันนี้ไปแรลลี่ก็ต้องใส่ยางแรลลี่ดิเออ โอเคไม่ต้องต่อแล้วละ ดูเครื่องดีวะ อ่าไป โอ้เดี๋ยวนะแค่นี้มันก็ไป A แล้วอ่ะ นี่ไง มองไปเทอร์โบแรลลี่แล้ว เอ๊ะใส่สตรีทเดียวอะ เสียงกระทุ้มกว่า โอ้โหเสียงเทอร์โบ พอจริง อืม ใส่เดส <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยอันนี้มันเดิมเดิมเดิมดีว่ะ เออ ใส่สูงไปไม่ดีเอาความอีก เหมือนไอเรโนอ่ะ ใส่โชว์สดิบดีเฮียความ <laughs> แม่งโคตรเฮียเลย อ่าคันนี้ อันนี้แล้วกัน เฮ้ยแต่ละอัน เฮ้ยไม่ใช่เลสดิต้องเป็นแรลลี่เออ เจ็ดหมื่นเก้า ถามจริง รถถูกแต่อัพแพงเออเว้ย ไปเลย โอ้โห โอ้ โอ้โหอะไรข้างหน้าวะเนี่ย แต่แรงนะเนี่ย เชี่ยจะว่าไปแรงนะเนี่ย โอ้ โอ้ทำไมรถมันนี้วะ ลองดูนี่ดิเอ้ย ว่าไปดูดอก มีตรงไหนแรลลี่บ้างนะ ตรงนี้นี่ ตรงนี้เล่นบ่อยๆอยู่ เอาตรงอื่นบ้าง อันนี้ไม่เคยเล่นเอาตรงนี้แล้วกัน มันขึ้นว่านิวอ่ะก็เออนั่นแหละ เฮ้ย ฟ้าผ่าที่ไหนวะ โอ้โหดูมัน Horizon อะไรสักอย่างส่วนอันนี้มันสร้างเองเหรอ เฮ้ยสร้างโอ้โหห้าสิบห้าสิบรอบ ว่าไปเดี๋ยวไอ้ชายอีกไม่เอานะ ห้าสิบรอบว่าแห้งก่อนเออ แค่เล่นแค่สองสามรอบก็จะบ้าตายแล้วอันนี้ห้าสิบรอบถามจริงเหอะไอ้เหี้ยกูแห้งพอดี มา มาดูกันดีกว่ามา ว่าจะเป็นยังไง โหลดนานอีกแล้ว โอ้โห เจอรถยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์นี่หว่า ซี จี ทั้งนั้นด้วย อย่าง อ่า อ่าเริ่มอะไรมีเนี่ย Audi Cosmo ไม่ใช่ Cosmo ไอสัตว์คนละตัวละ กูเอา Cosmo มาจากไหนอะคนละคนละไอ้นี่ละ Quattro ดิเออ Audi Quattro มีสองจุดห้าเทอร์โบ โอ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  มีเซริก้ามีเรโนไฟว์เทอร์โบด้วยข้างหน้า เอาวะแต่ผมไม่สนใจละผมจะพร้อมที่เดิมโอ้โห อ้าว แม่งเอ๋ย checkpoint กู อะไรวะเนี่ย เชี่ย handling handling คันนี้แอบน่ากลัวเนี่ย ถ้าในพิกัดของรถแรลลี่อะนะ เออพิกัดน่ากลัวเลยทีเดียว แม่งแบบพร้อมจะใส่พร้อมจะเหวี่ยงอ่ะเออ ไม่แย่ไม่แย่แต่แต่แต่ถือว่าโอเคเฮ้ยถือว่าดีเลยนะ และอย่างโค้งโค้งเมื่อกี้ไม่จำเป็นต้องเบรกอะไรเยอะด้วยปล่อยคันเร่งปล่อยคันเร่งให้รถมันไหลแค่นั้นเอง เฮ้ย บางโค้งไม่จำเป็นต้องเบรกก็ได้ไอ้รถคันเนี้ย แต่โค้งนี้ใช่โค้งนี้จำเป็นต้องเบรก หรือไม่เขาโค้งให้มันดีกว่านี้ อันนี้ต้องเบรก checkpoint กูอีกแล้วแม่งเอ้ย เออเว้ย โอ้โห ตอนนี้เออเหอะลอยช้าเลยทีเดียวแม่งเลย เออ checkpoint อีกแล้วอะไรครับเนี่ย สองรอบนะ เออเว้ย เออเอาวะ แหกเรียบร้อยหนึ่งดอก ไปดูภายในดิ เชี่ย เอ้ยเอ้ยไอ้ยาโคตรจะเท่เลย แต่อีกสี่คันข้างหน้านี้สิเราแซงทันไหมเนี่ยไอ้ห้าคันเลยนี่หว่า เออไม่สนด้วยตอนนี้ เขาเรียกว่าเกิดการเรียนรู้ แต่ตอนนี้กูม่วง แม่งเอ๋ยอะไรครับเนี่ย เออ ได้แล้วเว้ย เร็วขึ้นได้อีก checkpoint อีกแล้ว เอ้งเอ้ย โอ้โหสปอยเลอร์กูไปซะแล้ว อะไรครับเนี่ย เอาเว้ย โอ้โห สไลด์อย่างนี้ แค่ทะลักทีเดียว เอาเว้ย แหก เฮ้ยไม่แหกหรอเฮ้ย เออ โห โยกเลยเหรอวะเนี่ยถามจริง เหนื่อยเลยได้ซะเหนื่อยเลย โอเคอะ ต้องคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะเพราะว่า ถ้าคลิปมันสั้นก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่า วันนี้เวลา น้อยมาก รู้ไหมวะ ใช่อะวันนี้เวลาค่อนข้างน้อยพอสมควร ก็เลยว่าอาจจะแค่รอบเดียวเอ๊ะ แข่งได้รอบเดียวดิเออ นะฮะ ก็คลิปนี้ไว้มีเท่านี้นะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดซับด้วยกันนะฮะคลิปนี้ไปละ มีธุระพอดีแล้วเจอกันใน part หน้าจ้ะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะ เออจะรถใหม่เข้ามารีวิวอะไรอย่างนี้เออหรือจะยังไง ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็อาจจะไปรีวิวรถเหมือนเดิมมาแหละ ก็ไว้ให้เนี่ยแล้วเจอกันเอาละ